สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่วงนี้นะครับเข้าสู่หน้าร้อนกันแล้วใช่ไหมครับหลายๆคนกำลังมองหาพัดลมนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ พิมพ์มานะครับถามผมว่า เอ๊ะพัดลมแบบชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แบบชาร์จได้อย่างเงี้ย เลือกตัวไหนดี เพราะว่าในคลิปวิดีโอผมนะครับที่ผมรีวิวไว้เนี่ยมีเป็นสิบสิบรุ่นนะครับ เลือกไม่ถูกบอกว่าช่วยบอกหน่อยว่าเอา ตัวไหนที่มันดีนะครับ ผมก็เลย เลือกมาสองรุ่นนี้นะครับ โดยพิจารณานะครับจากความคุ้มค่านะครับดีไซน์แล้วก็ความทนนะครับ คือสองรุ่นนี้เนี่ยความทนเนี่ยต้องยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลย เพราะว่าไม่มีการเคลมเลยนะครับ แข็งแรงมากนะครับ ส่วนหน้าตาผมว่าหน้าตาดูดีนะ ทั้งสองรุ่นเนี่ยดูแบบทันสมัยนะครับ เข้ากับยุคนี้ดี แล้วก็ที่สำคัญเลยคือลมเนี่ยแรงด้วยนะครับ พัดลมเนี่ยถ้าลมไม่แรงเนี่ย ไม่โอเคต่อให้สวยยังไงใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ยสองสองรุ่นนี้เนี่ยพัดลมเนี่ย ลมเขาแรงนะเหมาะกับเมืองไทยมากนะครับ แล้วก็มีเกียร์ให้เลือกนะครับ ผมจะมาบอกนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรบ้างรุ่นนี้นะครับ ผมคิดว่าผมรีวิวไปไม่น้อยกว่าสองวิดีโอนะครับ เป็นรุ่นที่เจ๋งมากเป็นเขาเรียกเป็นพัดลมพับได้นะครับ พัดลมพับได้เนี่ย ทั้งสามตัวนี้ที่เห็นนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมว่ามันเป็นพัดลมตัวเดียวกัน ไม่ใช่ผมไม่ได้เอามาสามตัวนะครับ มันพัดลมตัวเดียวกันนะครับ ก็คือ พัดลมรุ่นนี้มันอยู่ในกล่องอย่างนี้ครับ พอเปิดออกมาเนี่ยสามารถยืดจริงๆนี่จริงๆมันยืดได้มากกว่านี้เยอะเลยนะ มันยืดได้เป็นเมตรเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดผมดึงยืดมากไปกว่านี้ผมว่ามันจะหลุดเฟรมกล้องแล้ว <laughs> มันดึงได้เยอะเลยครับ ผมก็เลยอ่านดึงแค่นี้พอ <laughs> ให้ให้พอเห็นนะ ตรงนี้ก็ปรับได้นะครับ ปรับได้ ปรับได้เยอะนะ ปรับได้ร้อยแปดสิบองศานะครับ ผมไม่รู้ว่าทำมาขนาดนี้ทำไมเป่าขึ้นข้างบน <laughs> นะครับ แต่บางทีอาจจะได้ใช้อาจจะได้ใช้อ่าเขาคิดดีกว่าผมเยอะนะครับ เวลาเพื่อนๆได้มานะครับ พัดลมพับได้ตัวนี้นะครับ ความเจ๋งคือเราสามารถเนี่ยหิ้วไปในกระในกระเป๋าเราแล้วไปสถานที่ต่างๆ ติดไว้ในรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมเนี่ย ส่วนตัวแล้วผมติดไว้ในรถนะครับ เวลาผมไปที่ที่มันร้อนๆเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยไปโรงพยาบาลนะครับ ไปนั่งเนี่ยโอ้โหโคตรร้อนเลย ผมพกอันนี้ไปอ่าผมผมรู้มันต้องร้อนไง ผมพกไปเสร็จปุ๊บ ผมทำไงรู้ไหมครับ ผมเปิดได้เลยครับฟึบเปิดออกมา เปิดออกมาฟึบอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันมีที่ล็อกนะครับ ล็อกเพื่อไม่ให้มันก้มมันให้ก้มเงยเราสามารถปรับองศานะว่าเราต้องการ องศาขนาดไหนนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะปรับแบบตรงๆใช่ไหมแล้วเราก็หมุนตรงนี้นะหมุนเข้าไปให้มันล็อก พอหมุนแล้วเนี่ยมันก้มเงยไม่ได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็แค่ปรับความสูงที่ต้องการ ถ้าผมไปนั่งนะครับ นั่งกับเก้าอี้ ผมจะวางไว้กับพื้นนะครับ ผมจะดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตึ๊บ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  หนึ่งเมตรนะครับ ดึงขึ้นมาสูงสุดแล้วผมก็ตั้งไว้ที่พื้นอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็พัดตัวเอง ให้คนอื่นอิจฉาเล่น <laughs> หรือว่าคนอื่นหมั่นไส้เล่น คนนี้มีพัดลมอยู่คนเดียว แต่ดีนะครับ เพราะว่ามันไม่ร้อนดีอะ สบายๆ แล้วความเจ๋งของพัดลมรุ่นนี้นะครับ ก็คือมีทั้งหมด สี่ เกียร์นะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ กดไปเลย เกียร์หนึ่ง ลมแรงมากนะครับ ใบพัดเขาใหญ่ไง ลมแรงนะครับ แล้วมีเกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สามนี่แรงสุด เออ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งของรุ่นพัดลมพับได้ แล้วก็จริงๆก็รุ่น Aiko ด้วยนะครับ คือเสียงรบกวนเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ คือเสียงเบามาก เสียงเบามากนี่สำคัญนะฮะ เกียร์สี่ เมื่อกี้ผมบอกว่า เอ้ย เกียร์สามแรงสุดใช่ไหม เกียร์สี่ไม่แรงกว่าหรอ เกียร์สี่ไม่ได้แรงกว่านะครับ เกียร์สี่ถ้าเกิดเรากดไปครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ เกียร์สี่เนี่ยมันจะเป็นเกียร์ที่พิเศษมาก เขาเรียกว่าเกียร์พัด เกียร์ลมธรรมชาตินะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบ ไม่ชอบลมแบบจ่อตลอดเวลาครับ เพราะพัดลมเกียร์สี่เนี่ยนะครับ มันจะเดี๋ยวพัด เดี๋ยวหยุด เดี๋ยวพัด เดี๋ยวหยุด ถ้าเปรียบพัดลมก็เหมือนกับพัดลมส่าย ส่ายไปทางซ้าย ส่ายไปทางขวาเงี้ย อ่า เราก็จะได้ไม่ต้องโดนลมจ่อตลอดเวลาใช่ไหมครับ บางคนแบบเออลมจ่อตลอดเวลาแล้วเดี๋ยวเป็นหวัดไง อันนี้ก็โอเคนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราเปิดเกียร์สี่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวพัดเดี๋ยวหยุดเนี่ย อยู่ได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ อยู่ได้นานมาก แบตเตอรี่เขาอึดมาก เพราะว่าแบตเตอรี่ของเจ้าพัดลมพับได้เนี่ยนะครับ อ่า มีแรงเขาสูงมากนะครับ สูงถึง เจ็ดพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ขนาด สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ เป็นแบตลิเธียม อยู่ได้นานมากนะครับ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกข้อดีข้อหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลย ก็คือพัดลมรุ่นนี้นะครับ ทั้งสองรุ่นเลยดีกว่า ทั้งสองรุ่นนี้นะครับ เวลาชาร์จนะครับ สามารถชาร์จกับ power bank ได้ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าเกิดเราใช้เป็นนานจริงๆ จนแบตมันหมดแล้วยังอยากจะใช้อยู่ เราพก power bank ไป แล้วส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่มี power bank อยู่แล้ว ก็มาเสียบกับ power bank นะครับ เป็นช่อง ยู เอส บี เสียบ power bank ไปแล้วก็ชาร์จมัน ชาร์จไปด้วย เปิดไปด้วยได้ สบายไหมครับ อ่า หรือว่าถ้าเกิดไม่เสียบ power bank ก็เสียบกับไอ้อะแดปเตอร์มือถือนะครับ ที่เป็นปลั๊กเสียบเข้าไปในที่ผนัง หรือปลั๊กเสียบเป็นพวกปลั๊กเสียบปลั๊กรางของเราครับ เราก็เสียบกับช่อง ยู เอส บี ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ชาร์จได้ สบายๆ เวลาชาร์จก็ไม่เยอะนะครับ ชาร์จแต่ละครั้งก็ประมาณ อ่า ถ้าเกิดมันหมดเลยเนี่ย ประมาณ สี่ ชั่วโมงครึ่งก็จะเต็มแล้วนะครับ วิธีเก็บของพัดลมพับได้ง่ายมากนะครับ ทำเหมือนกับขั้นตอนเปิดเลยนะครับ ก็คือคลายออกนะครับ คลาย คลาย พอคลายแล้วนะครับ จากนั้นเราก็กดให้มันลงมาให้สุดนะครับ แล้วเราก็ผลักมันลงไปนะครับ นี่อย่างนี้ แล้วเรางัดหัวมันขึ้นมานะครับ แล้วเราก็กด ชึบ จบ แต่เสร็จ แล้วเราก็เอาใส่กระเป๋าเราเก็บไว้ในรถ ง่ายไหม เจ๋งมากเลยพัดลมพับได้เนี่ย ที่ผมบอกไงว่าทำไมต้อง ติดอันดับ top ทู ของผมเลย พัดลมพับได้เนี่ยเจ๋งไหมอ่า แล้วก็ที่สำคัญคือทนด้วยนะครับ ส่วนพัดลมนะครับ moving on มาที่พัดลมอีกรุ่นหนึ่ง เขาเรียกว่าพัดลม Aiko นะครับ พัดลม Aiko รุ่นนี้ขายดีมากเป็นอันดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าราคาไม่แพงเท่าไหร่ รุ่นนี้จะแพงกว่า พัดลม Aiko หน้าตาดีมากนะครับ สีที่มาใหม่คือสีชมพูนะครับ สีชมพูกับสีฟ้าทำมาสวยขึ้นนะครับ ดีไซน์สวยกว่าเดิม แล้วที่ผมบอกว่ามันขายดีเพราะว่ามันเป็นแบบ two in one นะครับ ก็คือในตัวพัดลมตัวนี้เนี่ย เหมาะมากที่ทุกบ้านจะมี เวลาบ้านเราไฟดับเลยอะไรเงี้ยนะครับ พัดลมตัวนี้มีทั้งพัดลมแล้วก็มีทั้งไฟนะครับ อ่ะวิธีใช้มันนะครับ อย่างแรกเลยที่เพื่อนๆต้องอย่าลืมคือพัดลมตัวนี้นะมีสวิตช์ข้างล่างด้วย สวิตช์อยู่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆปิดสวิตช์มันอยู่นะครับ เราสามารถกันไม่ให้คนใช้ไง ปิดสวิตช์ซะ อ่ะพอปิดปุ๊บเนี่ย เปิดอะไรก็ไม่ติดนะครับ ถ้าไม่ติดนะครับ เพื่อนๆอย่าคิดว่าพัดลมเสียนะครับ ให้ไปเปิดสวิตช์ข้างล่าง อ่า พอเปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม แอล อี ดี นะครับ ปุ่มไฟ แอล อี ดี กดไปเลยครับ อ่า นะครับ ไฟ แอล อี ดี แอล อี ดี นี่ทั้งหมดมี สิบสาม เม็ดเลยนะครับ สว่างมากนะครับ สามารถปรับได้ สาม ระดับ สว่างมาก กลาง แล้วก็น้อยนะครับ ในขณะที่เราใช้ไฟเนี่ยนะครับ ในการอ่านหนังสือทำงงทำงานเรานะครับ พัดลมก็ยังเปิดไปได้ด้วย อ่า นี่นะครับ สามารถเปิดพัดลมได้ มีเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง และเกียร์สามนะครับ หัวเนี่ยสามารถก้มเงยได้นะครับ ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ก้มเงยได้ อ่า ไม่มากเท่าวันนี้นะครับ อันนี้มันก้มเงยได้แบบสุดๆ ตัวนี้ก็ก้มได้ แต่มันก็พอดีพอดีสบายๆ ก้มได้สักประมาณ สี่สิบ องศาประมาณนี้นะครับ เป่าเย็นชื่นใจ ทั้งสองรุ่นนี้นะครับ สิ่งสำคัญเลยคือความแรงลม ความแรงลมเนี่ยเพื่อนๆ สบายมาก ทำมาได้ ออกแบบมาเข้ากับหน้าร้อนประเทศไทยมาก คืออะไร ลมที่มันแรงนะครับ ตัวนี้เนี่ย แบตเตอรี่จะเล็กกว่ารุ่นนี้หน่อย แบตเตอรี่เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเขาอยู่ได้ อ่า ถึง เจ็ด ชั่วโมงนะครับ สองถึงเจ็ด ชั่วโมงขึ้นอยู่กับเกียร์ที่เปิดนะครับ เหมาะนะครับ หน้าตาดีด้วย ดูดิ ดีไซน์ เก๋มากเลยอ่ะ ตัวนี้ผมชอบนะ ผมทุกครั้งเลยครับที่บ้านผมไฟดับเนี่ย ผมจะเปิดตัวนี้ไว้ เปิดไว้เลยครับ เปิดไฟไว้อันหนึ่ง ให้อันเนี้ยไฟสว่างมากนะครับ อันเดียวเนี่ยสว่างรอบห้องเลยนะครับ แล้วเราก็เปิดพัดลมระบายอากาศ บางทีมันร้อนไง ใช่ไหม เราก็เปิดพัดลมระบายอากาศ แล้วก็มีอันนี้อยู่ได้แล้ว บางทีเนี่ยแบบบ้านผมเนี่ยมันเป็นบ้านกระจกอะ ถ้าเกิดไม่มีพัดลมเนี่ย อึดอัดมากนะครับ อึดอัดมากเลย แล้วให้ผมออกไปแบบ ไปอยู่ข้างนอกเหรอ ยุงกัดอีก <laughs> ไม่เอาดีกว่านะ เปิดพัดลมไว้ในบ้านนี้ดีกว่า ก็ทั้งสองรุ่นนะครับ ที่บอกไปก็คือสามารถชาร์จกับ power bank ได้ แล้วก็ แบตเตอรี่อึดทั้งคู่เลยนะครับ คุณภาพดีเยี่ยม คือผมบอกแล้วว่าผมมีพัดลมชาร์จเนี่ยเป็นสิบสิบรุ่นเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดให้ผมเลือกมาสักสองรุ่นนะครับ เอามารีวิว เอามาแนะนำให้เพื่อนๆสองรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ Top ที่สุดแล้วในใจผมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆที่รับชม ขอให้เพื่อนๆนะครับ หน้าร้อนนี้เย็นชื่นใจไปกับพัดลมนะครับ <laughs> แล้วสองรุ่นนี้นะครับเป็นพัดลมที่ประหยัดไฟนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยนะว่า มันจะชาร์จไฟเยอะจนกินไฟไม่กินไฟนะครับ ตัวนี้นี่ประหยัดไฟมาก ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชม สวัสดีครับ